มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สมุนไพรสาวใหญ่นะคะก่อนนอนนะคะ2 เม็ดค่ะ ชงกับน้ำอุ่นนะคะ นี่นะคะ อัดแน่นเลยค่ะ แกะชงพร้อมดื่มดื่มง่ายค่ะ นี่นะคะ ถึงเวลาที่เราต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ภายใน เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ถูกหวยรวยเบอร์กันบ้างไหมเอ่ย ถูกหวยอย่าลืมสั่งซื้อเสาใหญ่ทานนะคะ กินนะคะ กินครั้งละ2 เม็ดเช้าแล้วก่อนนอนนะคะ จะแกะชงหรือว่าจะกินทางเม็ดได้เลยค่ะ นี่นะคะ กินเพื่อสุขภาพภายในนะคะ30 อัพขึ้นแล้วเราต้องหมั่นดูแลภายใน เห็นไหมคะ ชงกับน้ำอุ่นนะคะ กินง่ายหอม หอมมันยาหอมเลยค่ะ นี่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ